นี้คอยแต้มกระจก เช็ด
ส่องให้เห็นลึกๆกันเลยนะครับ เข็มนี่เราจะใช้เข็มเล่มเดียวกันเลยนะ
โอ้เลือดดีจัง ฟั่มเลยฟั่มมือ
เราเปลี่ยนเข็มนะครับไม่ต้องกลัวเราเปลี่ยนเข็ม
โอเค
นี่คือก่อน ใช้ผลิตภัณฑ์เราเทสกันดูว่าผลเลือด ออกมาเป็นแบบไหน บันทึกเอาไว้นะครับเป็นคลิปของเราเอง
ผู้สาวอีกคน
โอ้
โอ้โหเป็นไงครับเป็นไงอ่านออกไหม อ่านออกไหมดูเป็นไหมครับ
ลมสวยมากเลย
สกปรก
ดูเลือดครับดูเลือด
คือดูในจอแล้วมันเปรียบเทียบ
ดูเลือดว่าเลือดแบบนี้เป็นอะไร
เป็นยังไงฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 วันนี้เลือดของเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่
อะไรคนนี้ คุณธีระนะ
ลองดูประมวลดูครับนี่คือภาพ
คนที่เจาะเมื่อกี้ใช้ครีมและเจาะใหม่ ครีมทา
เอาไปทาครีมที่ชีพจรเลยครับ
อันนี้ของคุณธีระนะครับ
โอ้โห อันนี้คนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย คนที่3นะครับพอแล้วถ้าคนที่4ได้เลยเคสละพันเคสละพัน
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวเราอยู่กัน
เราอยู่กัน2 วัน 1 คืนนะ ที่บนกระดานเนี่ยเป็นภาพประมวลให้เห็นนะครับว่า ค่าเลือดของแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
คนที่ตัวสูงๆที่ยืนอยู่เนี่ย
ตามภาพนะครับ